สวัสดีครับ ต่อด้วยปักหลังของชาวเมถุนนะครับ เมถุนนะฮะในเรื่องของงานนะครับในช่วงระหว่างปักหลัง 16 ถึง 31 พฤษภาคมนะครับ งานนะครับ งานช่วงนี้ไปได้ดีนะฮะถือว่าช่วงเวลาระยะหลังเนี่ยจะค่อนข้างได้ดีนะแต่ว่าในสิ่งที่ท่านทำอยู่เนี่ยนะครับไม่ต้องวิตกนะครับก็จะมีคนเข้ามาช่วยนะครับมีคนเข้ามาส่งเสริมมีคนเข้ามาช่วยเหลือท่านนะฮะในเรื่องของงานนะครับหรืออาจจะมีการร่วมทุนนะครับมีการติดต่อการค้านะครับหรือว่าการขายนะครับที่ค่อนข้างโอเคเลยนะส่วนการเงินเนี่ยก็ถือว่ามีโชคลาภด้วยนะครับ ชาวเมถุนนะ ชาวเมถุนจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ จะบอกว่าใช้ได้เลยนะ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีค่อนข้างเยอะมากสำหรับชาวเมถุนนะครับไม่เว้นแม้แต่เรื่องของความรักนะครับความรักเนี่ยค่อนข้างลงตัวนะครับอาจจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับเรื่องของการแต่งงานก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าครอบครัวนะครับให้ครบเช่นพ่อแม่ลูกจะครบนะครับท่านใดที่โสดอยู่นะครับช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับก็จะมีคนเข้ามานะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ happy กับสิ่งที่ได้ในเรื่องของความรักนะฮะ ส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังฮะสุขภาพนี่ต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับน้ำโดยทันทีนะครับเพราะฉะนั้น ชาวเมถุนในช่วงเวลานี้ห้ามไปเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะครับห้ามไปเล่นน้ำโดยเด็ดขาด ถ้ายังไงก็ต้อง safety ถ้าจะต้องลงเล่นนะครับมีทริปมีอะไรแล้วก็ต้อง safety ด้วยนะครับแล้วก็ระมัดระวังจากอุบัติเหตุจากในช่วงเวลาฝนตกด้วยนะฮะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับค่อนข้างนิดนึงนะฮะอาจจะต้องไปทำบุญเสริมดวงนิดนึงนะครับมีดีแล้วก็ต้องมีร้ายด้วยเช่นกันนะครับ โดยสรุปก็คืองานนะครับการงานการเงินความรักถือว่าดีมากนะครับในช่วงเวลานี้นะครับจะมีคนเข้ามาชักชวนมีมิตรเข้ามานะฮะมาส่งเสริมท่านมีผู้ใหญ่มาค่อยให้ความช่วยเหลือนะครับ การเงินอาจจะมีช่วงโชคลาภใหญ่เข้ามาหาท่านได้นะครับก็เอาใจช่วยนะครับขอให้เป็นเช่นนั้น ในทุกๆท่านนะครับผมโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ การทำนายโดยแบบฉบับของเติ้งเซียมซีพุทธเทวะพยากรณ์สวัสดีครับ